มาแล้วจ้ากับโปรโมชั่นต้อนรับหน้าร้อนกับแม่ส้มโบต้าพีค่ะทุกคน วันนี้มาแจ้งโปรโมชั่นประจำเดือนเมษากันนะคะ โปรที่ 1 ค่ะทุกคนเดือนนี้โปรว้าวนะคะโบต้าพี1ซองเหลือ 570 จัดส่งฟรีด้วยค่ะโบต้าพีพลัสนะคะ1ซองเหลือ 670 ส่งฟรีค่ะ ถ้าคู่นี้นะคะเซ็ตทดลองทานต่อเนื่อง 1 เดือนนะคะ เหลือ 1230 ค่ะ และเซตนี้เป็นเซตเปิดใจทดลองทานนะคะโบต้าพีบวกกาแฟเอสพัทเหลือ 850 เท่านั้นเองนะคะ ส่วนโบต้าพี HD ใครมีปัญหาเรื่องกระเพาะกรดไหลย้อนเหลือ 470 ค่ะ และพรีไบโอบายโบต้าพีก็เหลือ 770 ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ และก็มีโปรสุดฮิตที่แบบนี้เลยค่ะโบต้าพีโบต้าพีพลัสและก็กาแฟเอสพัทค่ะเซตนี้นะคะ 1510 เท่านั้นนะคะทุกคนสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากทราบโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมสามารถ inbox ได้ที่ inbox เพจโบต้าพีทีเด็ดแม่ส้มลูก3สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ